สำหรับวิธีการแก้ไขตัวสินค้าตัววิดีโอแนะนำสินค้านะครับ หรือว่าเป็นบทความแนะนำสินค้าเนี่ยนะครับในหน้านี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่นะครับสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นคือตัวคลิปวิดีโอหรือว่าตัวบทความที่เรามีเนาะนะครับว่า พวกรูปว่าเอ้ยมันจะต้องติดตั้งยังไงมีเตรียมน็อตอะไรยังไงเงี้ยในหน้าของวิดีโอแนะนำสินค้าเนี่ยเราสามารถอัปโหลดทั้งวิดีโอหรือว่าเป็นบทความก็ได้นะครับ ครับแล้วก็จากหน้าหลักของหลังบ้านนะครับให้เราไปที่ตรงนี้ครับไปที่เรื่องนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับเรื่องแล้วก็เขียนเรื่องใหม่ครับ ครับ พอเขียนเรื่องใหม่นะครับ ตรงนี้ มันจะให้เราใส่ชื่อนะครับยังไม่ต้องใส่นะครับ ให้เราไปที่ edit with Elementor นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ คือตัวสักครู่นี้มันเป็นตัวแก้ไขเป็นตัวสร้างหน้าแบบ เบสิกนะครับ อันนี้เราใช้ Elementor ในการสร้างนะครับ มันเป็นตัวช่วยสร้างเนี่ย เราสามารถที่จะ add วิดีโออะไรเข้าไปได้นะครับ อันดับแรกนะครับ topic ที่เราใช้เนี่ย อันเดิมมันจะสร้างอัตโนมัติมาว่า Elementor แล้วก็รหัสนะครับ ให้เราไปที่รูปเฟืองตัวนี้ก่อนนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ Setting ครับ แล้วให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เป็นชื่อที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาชื่อนี้ไปเลยนะครับ ขั้นตอนการโครงซุ้มล้อนะครับ หลังฝั่งขวานะครับ โอเค หลังฝั่ง ขวา นะครับ โอเคครับ status ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นฉบับล่างอยู่ปล่อยไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพที่มันจะแสดงเป็นหน้าปกเนี้ยนะครับ เราก็แคปมาจากตัวหน้าเว็บนี้ก็ได้ครับ ในตัวหน้า YouTube เราก็ได้
ตั้งกันโคลนซุ้มล้อฟอร์จูเนอร์ล้อหลังฝั่งขวา อุปกรณ์ที่ได้มาพร้อมชิ้นงาน 1. กิ๊บเกลียวปล่อย 2 ตัว 2. น็อตเกลียวปล่อย 2 ตัว เครื่องมือ
ครับ อันนี้ผมก็ได้รูปมาแล้ว ผมก็จะอัปโหลดรูปนะครับ การอัปโหลดรูปของตัวระบบนี้จะคล้ายๆกันหมดนะครับ อัปโหลดไฟล์หรือว่าจะเลือกคลังสื่อที่มีอยู่แล้วก็ได้พอเราอัปโหลดกดเลือกนะครับ รูปภาพก็จะมาแล้วนะครับ โอเค พอรูปภาพมาแล้วเนี่ย นะครับ แล้วตอนนี้เรากด Public ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าเรายังรายละเอียดไม่ครบนะครับ ให้เราไปที่นี่ครับ จุด3จุดตรงเมนูนี้นะครับ จุดตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ให้เรา เพิ่มพวกรายละเอียดของคลิปเราได้นะครับของบทความเราได้นะฮะ ในที่นี้ผมก็จะเอาวิดีโอขึ้นก่อนเลยนะครับ ผมก็ลากวิดีโอตัวนี้ไป วางนะครับ แล้วจะบอกว่าวิดีโอเราเนี่ยนะครับ แสดงผล จากลิงก์ไหนนะครับ ให้เรา Copy ลิงก์จาก YouTube เลยนะครับ สิ่งที่เราทำไมเราถึงไม่เอาวิดีโอเข้ามาในเว็บไซต์เรานะครับหนึ่งก็คือมันหนักนะฮะพอมันหนักเนี่ยทำให้ Google หาเว็บไซต์เราได้ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวิดีโอแล้วนะครับ แล้วถ้าท่านต้องการที่จะพิมพ์รายละเอียดเข้าไปในหน้านี้ด้วยนะครับ ไปที่เมนูตัวนี้นะครับ จุดตัวนี้ แล้วก็ไปที่ Text Editor ครับ ลากมันเข้ามาครับ ต่อท้ายเลย แล้วมันก็จะสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปนะครับแทรกเข้าไปว่า อย่างเช่นอันนี้นะครับ รายละเอียด ผม Copy ตัวนี้รายละเอียดไปเลย ก็วางไว้เลยนะครับ จัดรูปแบบหน่อย นะครับ หลังจากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับตัว setting ตรงนี้เราดู ว่ามันรายละเอียดเรียบร้อยไหมนะครับ เรากด publish ไปเลยนะครับ มันจะบอกว่า เอ้ย โพสต์ของคุณเนี่ยได้ออนไลน์แล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับไปดูตัวหน้าบล็อกนี้นะครับภาพวิดีโอแนะนำสินค้าเนี่ย refresh ดูนะครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ มีมาแล้วนะครับ อีกนิดนึงครับหมวดหมู่เห็นไหมว่ามีการติดตั้งอยู่เนี่ย แสดงว่าผมลืมใส่หมวดหมู่แน่เลยนะครับ ผมลืมใส่หมวดหมู่แน่เลย นะครับ ดังนั้นหมวดหมู่นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ หมวดหมู่ นะฮะ มุมนี้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะแก้ไขได้นะฮะ เป็นเรื่องของการติดตั้งนะครับ แล้วก็เลือกขึ้นไปข้างบนนะครับ มีอัปเดตตรงนี้นะครับ กดอัปเดตได้เลย พออัปเดตเสร็จแล้วไป refresh ดูหน้านี้อีกทีหนึ่งครับ ก็จะสังเกตว่ามันอยู่ในหมวดหมู่การติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะมี รูปภาพหน้าปกแล้วก็ YouTube ของเรานะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ โอเคครับ